สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ นั่นแหละ วันนี้นะคะจะพาไปวอล์กนะคะ กันที่เกาะล้าน ไปเที่ยวเกาะล้านกันนะคะกับ เจน อิสุรีคนเดิมค่ะไอ้ดอกเสื้อเหมือนกูเลย นั่นแหละก็จะไปเที่ยวเกาะล้านกันในช่วงโควิดนะคะทุกคนก็คือจองที่พักไว้แล้วแล้วก็โควิดใหม่รอบที่3แล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกันนะคะ สภาพแบบเหมือนคนไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะเหมือนคนไปทำงาน ตอนนี้อยู่ที่ ท่าเรือแหลมบาลีไฮแล้วนะคะ
นี่จะนั่งเป็นสปีดโบ๊ทไปนะคะ เพราะว่าเรือที่ลงหน้าบ้านมันออกไปตอนเที่ยงนะคะ ถ้าเอ้ยออกไป10 โมงถ้าต้องรอตอนเที่ยงนะคะ ก็เลยไปอันนี้ดีกว่านะคะ
โอเค นี่นะคะที่เรามา กันที่ มันไม่เห็นป้ายอะมึง เรามากันที่พัทยานะคะทุกคน ถ้าใครตามบอกแล้วเนี่ยเรามารอบที่2แล้วนะคะอันนี้คือรอบที่2นะคะเราได้มากับแม่อันนี้มากับเพื่อนนะคะ <laughs> จะนั่งเป็นสปีดโบ๊ทไปนะคะ ถึงเกาะล้านแล้วค่ะทุกคน นั่งมาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเองอะ
ได้เลยนะครับคนละ30 บาท
นี่นะคะ
แล้วเขามารับรอที่ศาลา
โอเค ไป
นี่นะคะเราก็ มาถึงที่ไหนแล้วเอ่ย
เกาะล้านค่ะ
หา ดที่ไหนที่เรากำลังจะไป
หาดนวลค่ะ
โอน
กูอยากลองมาก
รออะไร
ก็ถึงแล้วนะคะ เรามากันที่หาดนวลนะคะ ก็เป็นหาดที่แล้วที่เรามาด้วยนะคะ มันเป็นหาดที่เงียบสงบไม่ค่อยมีใครดีนะเราก็เลยชอบ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดตอยอนะคะ ทุกคน ตอยอก็แปลว่าตายาย ก็ เดี๋ยวเขาจะนัดนะคะ เอาตั๋วไป ดำน้ำนะคะ
ดำน้ำจริงปะการัง
ตอนนี้ก็เลยมาแบบนู่นนี่นั่นก่อนกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง ห้องพักนะคะทุกคน นี่นะคะก็คือคนที่มาพัก มีแอร์นะคะ มีโทรทัศน์ มีตู้เย็นนะคะ มีห้องน้ำแล้วก็มีที่นอนนะคะ มีตู้กระจกด้วย นี่คือชุดก็น่ารักอยู่นะ ตอนนี้มานั่งกินข้าวนะคะ อยู่ที่ตรงหน้าที่พักเลยนะ ที่พักอยู่ตรงข้ามนี่เองนะคะ มากินข้าวก่อนไปดำน้ำนะคะทุกคน แล้วก็จะไปอาบน้ำรอบนึง อาบน้ำไหมอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
อาบอาบ
เพราะมันเที่ยง16แล้วขอละเที่ยงคือบ่ายโมงครึ่ง โอเค ทำไม ว่ายน้ำไม่เป็นทั้งคู่นะคะ แต่ก็สเลยอยากไปว่ายน้ำงงมากกูจะรอดเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเรารอเวลาขึ้นเรือกันนะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินกันไปที่ดำน้ำไม่รู้เหมือนกันดำที่ไหน ตอนนี้เรียกได้ว่าลอยน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ดำน้ำอะไรเลยนะคะ
ก็คือแบบ
ก็คือแบบไม่สามารถลอยได้จริงๆนะคะทุกคน ก็คือว่าใช้มันเป็นมันเรียกว่าอะไรนะตะข่ายอ่ะ แล้วเขาจะมีให้นะคะ
มันเป็นคล้ายๆแพ
นั่นแหละ แล้วก็
คือไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงนี้
คนอื่นเขาไปเล่นสไลเดอร์เต็มไปหมดเลยนะคะ เราเปล่าค่ะ เราแค่นั่งอยู่บนเรือนะคะ
เราจะ
อยู่ในน้ำแค่แป๊บเดียว ใช่ไหมโย
น้ำเค็มมาก
ใช่นะคือ กำลังจะไปเล่นน้ำที่หาดนวลนะคะทุกคน ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์มา ชุดแม่มาแต่คือนั่งขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่หาดนวลนะคะ เรามาถ่ายรูปแล้วก็มาเล่น TikTok นะคะทุกคน อุ๊ย <laughs> นี่ที่เราเปลี่ยนชุดก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ เป็นชุดว่ายน้ำแต่ยังไม่ได้ว่ายนะคะ เดี๋ยวคือเราพกมา2ชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมา อัดคลิปดูอีกทีหนึ่งนะคะ จะเป็นหาดนวล ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะ ทุกคนเป็นเสื้อแบบนี้นะ เป็นเสื้อแบบเสื้อนี้นะคะ นั่นแหละจะไปถ่ายรูปกันใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงแล้วนะคะ เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้าน เอ้ย กลับที่พักนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:39แล้ว เดี๋ยว จะไป หาของกินกินกันนะคะอาบน้ำแล้วก็หาของกินกินกัน อันนี้เป็นยาม6 โมงนะคะ น้ำก็เยอะมากแล้วก็แบบน้ำเย็นมากทุกคนเล่นดีมาก เดี๋ยวเราจะแต่งตัวนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวไปกินอาหารเย็นกันนะคะ เดี๋ยวคิดดูว่าจะกินอะไรดีนะคะ เดี๋ยวไปตลาดแถวนี้ก่อนนะคะ สั่งมาก่อนป่ะล่ะ มาเดินตลาด ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูหาอะไรกินก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาหารของเรานะคะ ที่เราซื้อมากินเย็นนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือง่ายๆนะคะ กินแบบง่ายๆ กินหน้าบ้านนะคะ ทุกคน นี่อาจจากมุมหน้าบ้านนะคะ กับสุรีนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกินก่อนนะ Morning ค่ะ Morning Morning อันนี้ก็เป็นอาหารเช้านะคะ ข้าวผัดแล้วก็เป็นกาแฟชงนะคะ นั่นแหละแล้วก็จะกลับแล้วนะ เพราะว่าปวดแขนมากทุกคน เมื่อคืนนอนแทบไม่หลับเลยอะแล้วเนี่ยมันดิ้นด้วย
Fake news ค่ะทุกคน
มันดิ้น ดูปวดแขนมากเลยแบบบิดมอไซค์ นั่นแหละเดี๋ยวไปกิน กำลังจะกลับแล้วนะคะ เขาเช็คเอาท์ 11:30 นี่ 11 โมงแล้วแต่อีก 29 นาทีในการเก็บของ ไปเก็บของ นี่ดูค่ะ แล้วเราเพิ่งเก็บของ คือเราเก็บตั้งแต่ตี 5แล้วอะก็คือนอนไม่หลับนะคะ
ไม่ต้องพูด
โอเคไปอุ๊ย สวยมากเลย มันต้องมองกล้องได้ไหมมึงอะมึงก็ไปเก็บของ นี่ก็คือห้องพักของเรานะคะ เดี๋ยวจะอำลาแล้วเจ้าของพักดีมากนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ชื่อร้านนะคะ ชื่อที่พักไว้ให้นะคะทุกคนราคาถูกมากแล้วก็มีอาหารเช้าด้วยดีมาก โอเค ไป ส่วนงบในวันนี้นะคะ ที่เรามาหมดไปประมาณ พัน ไม่ถึงด้วย ประมาณพันนิดๆนะคะ ไม่รวมกับห้องพักนะ ห้องพักคือจ่ายแยกแต่พกมาประมาณ 1,800นะคะ แต่ตอนนี้เหลือ 500 กว่าบาทยังไม่รวมตอนกลับนะคะทุกคนโอเค กลับแล้วค่ะทุกคนสวัสดีบ๊ายบายแล้ว